จะรักษาคำพูดจากใจ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่ให้ใครต้องผิดหวังเพื่อ
สวัสดีครับ มาแล้วครับวันนี้ครับ ภารกิจก็เสร็จสิ้นไปเดินขบวนวันนี้ <laughs> หางขบวนครับ เราอยู่ขบวนที่ห้านะครับรถคันที่สองประตูที่แปด
ครับ ครับสองห้าแปด
นะครับ ล็อกด้วย
<laughs>
<laughs> นะครับ ขอบคุณหมู่บ้านราชประสงค์มากนะครับ วันนี้ที่ร่วมขบวนกับเรา แล้วก็มีโรงเรียน กรุงเทพคริสเตียนนะครับ โรงเรียนสวนกุหลาบ โรงเรียนสาธิต
เกษตรครับ
เกษตรนะครับ แล้วก็มสงขลานครินทร์แล้วก็มอศิษย์เก่ามอปัตตานี
ครับ
นะครับ แล้วก็มีกลุ่มคริสตจักรนะครับ แห่งชาติด้วย
ครับ
นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ไปร่วมขบวนที่ห้าในวันนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณกลุ่มดารานักร้องนะครับ แล้วก็ทิฟฟานี่
กลุ่มความหลากหลายทางเพศใช่ไหมครับ
และกลุ่ม ใส่ลุงด้วยนะครับ ขอบคุณอาจารย์เสรีพงษ์มนทานะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ตุ๊
เดือนเต็ม ครับ
ขอบคุณมากนะครับ วันนี้พี่ตุ๊นะครับ ก็เล่นแต่ก่อนเล่นเห็นทีวีเล่นบทนาง
เล่นบท
คุณแม่บ้างนางเอกในสมัยก่อนตอนนี้มาเป็นคุณแม่นะครับ
หลังๆ ครับ ครับ
วันนี้ก็โอ้โหได้ใจกันไป
ครับได้ใจแม่ยกสองข้างทางมากนะครับ
นะครับ ใช่ ผมสองคนก็อยู่บนรถคันนั้นนะครับ ก็สับเปลี่ยนกันหมุนเวียนกันพูดนะครับ วันนี้ก็ หางขบวนกับคำปริญญาเสร็จแล้วนะครับ เราเพิ่งถึงตรง
แยกศรีอยุธยา
ไม่ใช่เราถึงตรงไอ้นี่
แยกพญาไทป่ะ
พญาไท
อ่า
รถไฟฟ้าพญาไทเองครับ
ครับ
<laughs> เขาถึงนั่นกันแล้วนะครับ ก็ท้ายเราขบวนที่ห้าขบวนที่หกก็อยู่หลังเราใกล้ๆกันเลยตามกันมาครับ วันนี้นะครับก็ก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวนะครับ
ครับผมปฏิวัติครับ
ผมชำนาญครับผมก็วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยครับนายกเนี่ย เราจะได้รู้กันแล้วนะครับ ว่านายกและปปชเนี่ยนะครับ จะชี้มูลความผิด จะ ด้าน
จากกรณี
อ่าเรื่องข้าวนะครับก็ขอหยิบยกประเด็นเรื่องข้าวมาพูดนะครับ
ครับ
ให้พี่น้องก่อนที่เขาจะพูด ในฐานะเป็นผู้บริหารประเทศหรือ ยังหลงว่าตัวเองเป็นนายกอยู่ ซึ่งตอนนี้เขาเป็นนายกอยู่จริงๆนะครับ แต่เป็นนายกรักษาการที่เป็นนายกคนแรกนะครับ ที่ไม่เอาไหน ต่อการพัฒนาและใส่ใจกับประชาชนนะครับ และก่อนเราจะพูดเรื่องนี้ให้พี่น้องมีความเข้าใจตรงกันนะครับ ว่าสิ่งที่จะเกิดอะไรขึ้นในสิบเอ็ดเราไม่รู้นะครับ แต่สิ่งที่รู้วันนี้คุณก็ต้องรับข้อมูลข่าวสารแบบนี้ไปก่อน ก่อนที่เขาจะพูดว่าเนี่ยเขาไม่ได้รับความเป็นธรรม จากปปชองค์การอิสระที่ภายใต้รัฐธรรมนูญ
ครับซึ่งที่ผ่านมาเธอก็อ้างว่าเธอไม่ได้รับความเป็นธรรมอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ถามว่านะครับโดยภาพรวมโครงการนี้มีความเป็นธรรมต่อประเทศชาติมากน้อยแค่ไหนนะครับความเป็นธรรมต่อผู้เสียภาษีทุกคนที่ต้องใช้เงินภาษีของพวกเราไปทำกับโครงการที่
นะครับ
มีส่อว่าจะทุจริตมโหฬารนะครับถ้าพูดกันไปแล้วทุกวันนี้น้องชำนาญทราบไหมว่าผลขาดทุนของโครงการจำนำข้าวเนี่ยมากน้อยแค่ไหนแล้วนะครับซึ่งจริงๆแล้วข้อมูลตรงนี้ก็เปิดเผยมาเป็นระยะนะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีการเปิดเผยว่าขาดทุนไปแล้วสองปีการผลิต สี่จุดสองห้า แสนล้านล่าสุดก็มีการรวบรวมอีกนะครับ โดยหน่วยงานทางการบอกว่า ขาดทุนอีก สามจุดสาม แสนล้านแต่ว่าถ้าจะปิดบัญชีรวมอย่างน้อยเนี่ยห้าแสนล้านซึ่งจริงๆแล้วก็อาจจะมากกว่านั้นอีกมากสาเหตุส่วนหนึ่งที่เราไม่รู้ตัวเลขแน่นอนเพราะอะไรครับเพราะว่าไม่มีการปิดบัญชีจำนำข้าวถามว่าน้องทำธุรกิจน้องไม่รู้ว่าที่ผ่านมาน้องกำไรขาดทุนเท่าไหร่น้องยังทู่ซีนะครับ เอาเงินกงสีเอากู้หนี้ยืมสินมาลงทุนทำธุรกิจต่อเนื่องโดยที่น้องไม่รู้ว่าน้องกำไรขาดทุนเท่าไหร่น้องทำธุรกิจแบบนี้น้องจะถือว่าเป็นยังเป็นคนอยู่ไหมฮะเนี่ย
เฮ้ยมันแต่ตำรวจเป็นคนคือผมว่าเป็นคนฮะไอคนที่บริหารโครงการนี้ไม่ใช่คน
เอาเปรียบเทียบไปฟังว่าคนก็เออ
คือปกติผมกินข้าวแต่นายกรักษาการแดกข้าว
เออ
แดกเงินข้าว
ครับ
นะครับแต่คนที่มีเกี่ยวข้องผมว่านายกนะครับคงไม่ได้ใช้คำว่าจุดๆอย่างเพียงอย่างเดียวนะครับคงมีคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยแต่ประเด็นตรงนี้นะครับต้องดูไปอีกนะว่ามันมีด้านลบนะครับว่าการใช้จ่ายนะครับกับโครงการนี้
อืม
จำนวนเงินเท่าไหร่กันแน่
อืม
คำถามทำไมคุณไม่เปิดเผยตัวเลขที่แท้จริงสักทีว่าทำไมนะครับและอีกหนึ่งเรื่องที่มีความสำคัญคือว่าทำไมคุณไม่มีการทำบัญชีและเปิดเผยให้เป็นที่ประจักษ์แก่ประชาชนสักทีว่าตกลงคุณรับข้าวมากี่ตัน
ครับ
และราคาตลาดตอนนี้ข้าวอยู่ราคาเท่าไหร่
ราคาตอนนี้โดนกระแสการปล่อยข้าวของรัฐบาลตอนนี้ล่าสุดผมดูข่าวนะครับเหลือประมาณ ห้าพันสามร้อย บาท ถูกมากนะครับสาเหตุส่วนหนึ่งเพราะว่ารัฐต้องการเร่งระบายแล้วมีการประมูลข้าว เก่าที่เก็บไว้มาขายครับข้าวไม่ใช่พระเครื่องพูดอีกครั้งหนึ่งเก็บไว้ทำไมก็ไม่ทราบหลังๆล่าสุดที่เราพบข่าวว่ามีการเปิดโกดังที่พิษณุโลกข้าวนี่ป่นเป็นแป้งเลยนะครับ
ครับ แล้วพูดถึงในตรงนี้นะครับมันก็มีความเกี่ยวข้องกันมาว่าไอ้ที่ป่นเป็นแป้งเนี่ยวันนี้ความเสื่อมถอยของ คุณภาพข้าวก็ลดลงเก็บนานก็เป็นแป้งเป็นเขาเรียกอะไรลำ
เป็นมอด
เป็นมอดไปขาดทุนไปอะไรอย่างเงี้ยครับแต่รัฐเองก็รู้สึกว่าไม่ได้ความสนใจตรงนี้นะครับก็ยัง
มอดกิน ครับ
ให้เรื่องอื่นประเด็นอื่นเสริมเข้ามาแต่ตรงนี้ก่อนที่จะปปช.จะตัดสินเนี่ยก่อนที่เขาจะมา
ครับ
เรียกร้องนะครับที่เขาเขียนล่าสุดเขาเขียน
ขอความเป็นธรรม
จดหมายใช่
โพสต์ เฟซบุ๊ก ไว้ใช่ไหมฮะ
นะครับก็ให้เห็นแล้วนะครับว่าวันนี้เขาก็รู้สึกว่าเขากำลัง
บอก
มุ่งหน้าเข้าไปสู่การขอความเป็นธรรมจากปปช.และก็ใช้บทบาทหน้าที่ตัวเองนะครับในการบอกว่าเฮ้ยทำไมเร่งรัดในการตัดสินพิจารณาเร็วเกินไป เอกสารเพียงสี่สิบเก้าหน้านี่นะครับมันไม่สมเหตุสมผลนะครับ อย่างที่บอกกล่าวกันในวันนี้นะครับเรื่องแบบนี้มันดำเนินมาร้อยวันแล้วนะครับหรือว่ามาสัก สามสี่เดือนแล้วแต่คุณก็มีความนิ่งเฉยเพราะคุณคิดว่าเรื่องของคุณจะไม่โดนหยิบยกเข้ามาเป็นประเด็นที่จะชี้ความชี้มูลความผิดก่อน
ครับ
เพราะคุณคิดว่าเรื่องของคุณเป็นเรื่องที่อ่ะโกงอาจจะแบบโกงเสร็จแล้วอาจจะชี้มูลที่หลังเพราะนั้นก็คุณก็อาจจะแบบเป็นรัฐบาลหรือว่าคุณก็ อาจจะรวยกันไปแล้วนะครับ ตอนนี้มันก็รวยกันไปแล้วนะครับ เพราะว่าคุณก็คิดว่าคดีแบบนี้มันไม่ควรจะพิจารณาก่อนนะครับ มันก็
ก็
สมควรแล้วนะครับ เพราะว่าความสูญเสียกับเศรษฐกิจ ความสูญเสีย เพราะว่าชาวนาเองก็ไม่ได้เงิน ตอนนี้ก็ถือแค่กระดาษแผ่นเดียวติดบ้านไว้นะครับ และมันมีผลกระทบประมาณสัก เจ็ดแสนคนนะครับ ที่ยัง
ที่ยังไม่ได้รับ
ใช่ ก็มีตัวเลขหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวเลขตัวนี้ เจ็ดแสน คนชาวนาก็ไม่ยอมเปิด ไม่ชาวนาครับ รัฐบาลเองก็ไม่ยอมเปิดเผยตัวเลขเองว่ามันใช้เงินเท่าไหร่
ครับซึ่งจริงๆแล้ววิธีการคำนวณตัวเลขก็ไม่ยากใช่ไหมฮะ
เนี่ย
ต้อง ก็ต้องคำนวณ
ครับ
นะครับว่าตอนนี้นะครับในด้านทาง บวกว่าเรามีข้าวอยู่เท่าไหร่ พอมีข้าวแล้วเราก็ต้องบอกว่าแล้วข้าวที่เรายังไม่ได้ขายมีอยู่เท่าไหร่ในส่วนของตัวเลขด้านลบนะครับก็ต้องบอกว่า มีการใช้เงินในโครงการนี้ไปเท่าไหร่โดยการนะครับค่าใช้จ่ายหลักๆไม่ว่าจะเป็นค่าโกดังค่าโน่นนี่นั่นซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายจำนวนมากนะครับทราบว่ารัฐเนี่ยต้องเสียค่า โกดังเนี่ยหลายหมื่นล้านบาทสำหรับการเก็บข้าวซึ่งตรงนี้รัฐเป็นคน support นะครับเงินในการเก็บข้าวเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเอกชนก็ไม่มาทุกข์ร้อนหรือว่าต้องเดือดเนื้อร้อนใจกับการเก็บข้าวตรงนี้ด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพอเอาตัวเลขว่ามีข้าวเท่าไหร่นะครับ ครับแล้วก็มาลบด้วยค่าใช้จ่ายมันก็ออกมาแล้วว่าปิดบัญชีแต่ทำไมรัฐไม่ทำ
ครับนะครับจนจนมีให้เห็นนะครับ จนกระทั่งปปชนี่เองนะครับ ก็ ตั้งข้อกล่าวหาต่อ รัฐมนตรีนะครับ และข้าราชการ และก็นายกรัฐมนตรีไปแล้วนะครับ วิธีมันก็คือด้วยการอ้างว่า ทำไมขายข้าวแบบรัฐต่อรัฐหรือ จี ทู จี นะครับ แต่แท้จริงนะครับเป็นการขายข้าวให้กับบริษัทเอกชน นะครับ และพวกพ้องในราคาที่ต่ำกว่าปกติโดยวิธีพิเศษ แบบนี้นะครับมันคือวิธีการที่ไม่ยอมไม่ยอมให้ข้าวนะครับส่งออกไปทำ ข้าราชอาณาจักรต่างๆ
ครับ
ที่รู้สึกว่าในตลาดหรือประเทศนี้ต้องการข้าวหรือการซื้อข้าวเนี่ยเขาก็ไม่ยอมไปกระจายตลาดให้ให้กับตลาดอื่น แต่เอาแบบอ้างว่าให้รัฐขายต่อรัฐนะครับด้วยวิธีการแบบนี้อ้าง จี ทู จี เมื่อไหร่แบบนี้รัฐต่อรัฐเนี่ยแต่ที่จริงแล้วเขาให้บริษัทเอกชนและผู้พ้องเขาเนี่ยซื้อข้าวในราคาที่ถูกกว่า
ครับ
นะครับแต่เวลาไปขายในสมัยนั้นมันอาจจะแพงกว่าเพราะเขารีบขายรีบระบายออกแล้วได้รับเงินมาแบบ
ครับ
จนบริษัทเอกชนหรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องมีผู้ที่คุบ คิดคบกันแบบนี้นะครับมันทำส่งพอส่งผลนะครับให้เห็นว่าเฮ้ยคุณมีเจตนาที่ไม่ดีนะ
ครับ
เพราะว่าเจตนาแบบนี้คือเจตนาที่คุณมีเจตนาที่คิดว่าจะ ซื้อของถูกแต่ไปขายแพงนะครับแต่คนที่มีความเดือดร้อนก็คือพวกชาวนา
คือบ้านเราเนี่ยกลายเป็นว่าโครงการนี้ซื้อแพงขายถูกแล้วที่บอกว่าขายให้กลุ่มพวกพ้องครับก็คือเขาไปรัฐบาลไปขายโดยอ้างว่าเป็นข้าวที่ด้อยคุณภาพ
อืม
คนซื้อก็ซื้อในราคาข้าวถูกข้าวกระจอกข้าวด้อยคุณภาพ แต่เวลาไปเบิกข้าวรับข้าวเอาไปจำหน่ายต่อ ดันไปเอาข้าวดีๆ ที่มีคุณภาพสูง นี่คือเป็นกลโกงที่ทำกันง่ายๆ แล้วก็หน้าด้านที่สุดสำหรับโครงการนี้ แล้วข้อหาพูดถึงว่าข้อหาที่นายกอ้างว่าตัวเองจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
ครับ
ก็คือข้อหาการปล่อยปละละเลย ไม่ใส่ใจกำกับดูแลโครงการจำนำข้าว เพราะว่าตัวเองมีตำแหน่งเป็นประธานคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติ ซึ่งตัวเองนะครับ ก็ไม่เลยเข้าไปสนใจประชุมจนล่าสุดคุณพิชิตชื่นบานออกมาแก้ตัวว่าโครงการนี้นายกเข้าไปประชุมแค่หนเดียว มอบนโยบาย
ครับ
หลังจากนั้นเธอก็บอกว่าเธอไม่ผิดอะไร เจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติเป็นคนผิดทั้งหมดเธอไม่เกี่ยว
นี่นะครับนี่คือสาเหตุนะครับของการโกงจำนำข้าวนะครับและสุดท้ายเวรกรรมก็ตกที่ชาวนา ชาวนาเองนะครับเพราะว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์นะครับไม่มีเงินหมุนเวียนนะครับไปจ่ายให้กับชาวนาและ การเก็บเกี่ยวรอบใหม่ในเดือนที่จะมาถึงเนี่ยมันก็ไม่มีเงินหมุนเวียนทุกอย่างมันก็สูญญากาศนะครับแล้วชาวนาเองก็ต้องไปขายข้าวที่ตอนนี้ก็ หกพันห้าร้อย นะ ห้าพันห้าร้อย นะครับก็ตัวเลขมันก็เห็นได้ชัดแล้วเวลาชาวนาไปเก็บเกี่ยวไปขายให้โรงสีโดยตรงนะปัจจุบันนี้นะข้าวนาปังเนี่ยนะครับไปขายให้โรงสีโดยตรงประมาณสัก ห้าพันห้าร้อย บาท ห้า หกพันห้าร้อย บ้าง
ครับ
คือ ชาวนาจะไปแบบไปขอพึ่งมา หนึ่งหมื่นห้าพัน หรือว่ารัฐจริงๆมันจ่ายแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท หนึ่งหมื่นสองพัน บาทวันนี้ตัวเลขมันหายไปเงินมันหายไป หกพัน เลยนะ
ครับ
ซึ่ง มันส่งผลให้เห็นแล้วนะครับว่า เหตุผลนี้นะครับที่ชาวนาเริ่มออกมารู้สึกเฮ้ยไม่ไหวแล้วนะทำไมต้องแบบมาหากินกับความลำบากของชาวนาด้วยวันนี้ และมันมีเหตุผลอะไรอีกไหมว่า ทำไมนะครับไม่ยอมสรุปตัวเลขนะครับการจำนำข้าวตั้งแต่ฤดูกาลที่ผ่านมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เข้าไปอีกทีที่จะปรากฏ ผลการขาดทุน ชัดเจนมากขึ้น
ครับ
ก็ไม่ยอมชี้แจงไม่ยอมอธิบายทั้งสิ้นนะครับก็ปี ปิดเงียบปิดข่าวนะครับคนที่อยู่รัฐมนตรีเกษตรก็ผันตัวเองมาเป็นรัฐมนตรี ช่วย
พาณิชย์
พาณิชย์แล้ว
ครับ
ก็แทนที่จะเอาเวลาตรงนี้นะครับมาช่วยกันดูบัญชีนะครับแสดงว่าคุณไม่มีความเก่งบัญชีเลยคุณมาเก่งเรื่องการพูดคุณเป็น รัฐมนตรีช่วยพาณิชย์แต่คุณยังอัปเกรดตัวเองไปพูดไปปราศัยมาเกี่ยวกับการตั้ง
อ่านายกรักษาการบ้างล่ะเปิดเผยชื่อ
นายกนายกรักษาการมาตราเจ็ดนั่นนู่นนี่คุณแบบคุณรับไม่ได้คุณอย่ามาเป็นเลยเพราะว่าพี่น้องแสดง ผมว่าคุณไม่ใช่อ่ะคุณไม่ใช่จะมีหน้าที่มาวิเคราะห์ใครและเจตนาใครคุณเป็นรัฐมนตรีช่วยเนี่ย คุณต้องไปปรึกษาหารือกับรัฐมนตรีว่าการนะครับ ว่าจะแก้ไขปัญหาอย่างนี้อย่างไร ไม่ใช่วันนั้นวันหนึ่งก็อย่าไปยืมเงินไปกู้เงินตาม ออมสินก็ปรากฏข่าวพอพอออมสินเริ่มไม่ยอมคุณก็ทิ้งไป
อ่า
ไปเริ่มไปหยิบเงิน ธกสธกสบอกว่าไม่ได้ไม่มีเงิน
ครับ ครับ
คุณก็เงียบไปพอคุณเริ่มไปหยิบเงินตรงนี้ตรงนั้น เริ่มมายิ้มมันก็มันส่งผลให้เห็นแล้วว่าเงินหมุนเวียนที่จะจ่ายมันก็ไม่มี แล้วมันทำให้เนี่ยการบริหารงานโครงการจำนำข้าวเนี่ยมีความผิดพลาด
ครับ แล้วที่สำคัญไปร้ายไปกว่านั้นพรรคเพื่อไทยยังเคยซื้อโฆษณานะครับวันก่อนนะครับเมื่อประมาณสักเดือนกว่าที่แล้วก็ยังกล้าโฆษณาและบอกว่าถ้าพรรคเพื่อไทยในช่วงก่อนจะมีการเลือกตั้งวันที่สองยังกล้าโฆษณาอีกนะครับว่าถ้าพรรคเพื่อไทยเข้ามาจะดำเนินโครงการนโยบายจำนำข้าวต่อคิดได้อย่างไรนะครับถ้าพูดถึงสิ่งที่น้องชำนาญพูดว่าเอ๊ะทำไมตัวเลขไม่เปิดเผยผมยังจำยังติด ติดใจผมเลยว่าคุณกิติรัตน์เคยพูดนะครับคุณกิติรัตน์ ณ ระนองบอกว่าตราบใดที่ไม่มีการปิดบัญชีข้าวตราบนั้นยังไม่มีผลขาดทุนเกิดขึ้นซึ่งก็ไม่ทราบว่านะครับนักบัญชีประเทศนี้เขาเรียนกันมาอย่างไรเพราะว่าการคิดมูลค่าของทรัพย์สินก็สามารถคิดได้จากสต็อกสินค้าคงเหลือนะครับก็ยังไม่เห็นนะครับ สมาคมนักบัญชีตอนไหนนะครับตอนนั้นเนี่ยออกจะมาต่อต้านว่าคุณให้สัมภาษณ์แบบนี้หลักพื้นฐานบัญชีง่ายๆคุณยังตกเลยคุณยังมาเป็นรัฐมนตรีว่าการระดับรองนายกรัฐมนตรีอยู่ได้อย่างไรครับ
ครับและและเหตุผลอีกผลหนึ่งนะครับว่าการปรากฏการณ์ที่ผ่านมามันทำให้มีที่ปรากฏอย่างชัดเจนนะว่า นะครับการระบายข้าวของรัฐบาลในช่วงปีที่ผ่านมานะครับการขายข้าว ในราคาที่ต่ำกว่าราคาท้องตลาดเนี่ยมีผลกระทบนะครับต่อการระบายต้นทุนของ ข้าวสาร ในโครงการจำนำข้าวนะครับ
ครับ
ต่ำกว่าประมาณสัก สองหมื่นสี่พัน บาทอีกซึ่งตรงนี้เองคุณก็คือคุณก็ไม่บอกว่าคุณขายได้ราคาเท่าไหร่นะ
ครับ ครับ
แต่มันต่ำกว่า สองหมื่นสี่พัน แต่คุณไม่ออกมาความชัดเจนแต่รัฐบาลเองก็ระบายข้าวสารออกไปราคาประมาณสัก แปดพัน ถึง หมื่น บาท ซึ่งขาดทุนไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเลยนะ ตรงนี้เองนะครับมันเป็น
ครับอัน
ทำให้เห็นแล้วว่าคุณขาดทุน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาททั้งที่ราคาตลาดเนี่ยมันประมาณ สองหมื่นสี่พัน ประมาณข้าวสารนะแต่คุณขายต่ำกว่าคุณขายได้ราคา
ครับ
แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท
ครับ
แสดงว่าคุณขาดทุนประมาณละตันละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเนี่ย มันเจ๊งมากๆเลยนะ
ครับแล้วยังจะดื้อด้านทำต่อ
คือ โครงการนี้มันเจ๊งไปแล้วนะแต่คุณก็ยังยืนยันทั้งทั้งที่นะครับไม่ว่าจะเป็นถ้าขายไม่ได้เนี่ยก็ยังมีต้นทุนที่มีดอกเบี้ยค่าเก็บรักษาค่าสื่อสัมภาพนะครับพอกพูนและมันมีการดูแลอีกนะ
ครับ
และสิ่งนี้เองนะครับทั้งหมดเนี่ยที่พูดมาเนี่ยนักวิชาการก็เตือนแล้ว
ครับ
สื่อมวลชนก็เอานำเสนอแล้วนะครับ และทั้งพรรคฝ่ายค้านก็อภิปรายไม่ไว้วางใจสภาแล้วนะครับว่าตรงเนี้ยเฮ้ยท่านนายกครับ คุณหยุดทำนะครับเพราะว่ามันจะส่งผลให้มีผลกระทบเพราะการขาดทุนมางั้นแบบนี้เพราะว่าโครงการแบบนี้เป็นโครงการที่รัฐโกงนะครับจำนำเนี่ยมีการโครงการที่เป็นรอยรั่วเยอะที่สุดนะครับเงินหายไปเยอะมากเขาก็มีความดื้อดึงดื้อด้านดื้อดึงดื้อด้านนะครับเหมือนใบหน้าของเขา เฮ้ย
ครับ แล้วส่วนหนึ่งนะครับ เหตุที่เขาดื้อดึงดื้อด้านแล้วก็ทำให้หน้าของเขาแข็งแรงทนทานก็เพราะว่าพอจะพูดถึงปิดบัญชีจำนำข้าวถ้ายังจำกันได้คุณสุภานะครับ ปิยจิตติตอนนั้นเป็นรองปลัดกระทรวงการคลังถูกมอบหมายให้ปิดบัญชีข้าวตอนหลังพอจะปิดบัญชีเขาก็นะครับไปสั่งย้ายเขาแล้วเอาคนอื่นมาแทนเอาคุณรังสรรค์ศรีวราศาสตร์ปลัดกระทรวงการคลังมาแทนแต่ว่าพอเปลี่ยนตำแหน่งประธานปิดบัญชีข้าว เรื่องก็เงียบนะครับเพราะตอนนั้นคุณสุภาเนี่ยแข่งขันมากในการจะปิดบัญชีแล้วก็เป็นคนส่งสัญญาณมาครั้งแรกว่าปีนั้นเนี่ยขาดทุนไม่น้อยกว่า สองแสนล้านบาทนะครับ
ครับและยิ่งทำหนำซ้ำนะครับยิ่งทำในการที่รัฐยิ่งเร่งระบายข้าวมากเท่าไหร่นะครับเร่งระบายข้าวเท่าไหร่ก็ทำให้ราคาข้าวนะครับในท้องตลาดก็ยิ่งตกต่ำอย่างรุนแรงเพราะว่าบางทีคุณถ้าคุณแต่ก่อนคุณบอกผมเชื่อนะสิ่งที่คุณเก็บไว้เนี่ยเพราะคุณจะคิดว่า เหมือนคุณจะทำเหมือนตอนที่อะไรที่ตลาดต้องการเยอะมันจะทำให้ตลาดมีความต้องการใช่ป่ะ
ครับ
มันก็ทำให้ข้าวมีมูลค่าสูงขึ้นแต่กลับไม่พอคุณเก็บไว้เพราะนั้นคุณ
ครับ
คุณบอกคุณอ้างว่าคุณขายรัฐรัฐ แต่สุดท้ายคุณก็ขายเรียบร้อยไปหมดแล้วนะครับแต่สุดท้ายผมเก็บไว้นานเนี่ยคุณคิดว่ามันเหมือนกับเฮ้ยการเก็บไว้นานแล้วทำให้ราคาข้าวมันขึ้นมันไม่ใช่การพอคุณสุดท้ายคุณมาเร่งระบายเนี่ยข้าวมันก็พอเร่งระบายเฮ้ยอ๋อเราก็รู้แล้วคุณขายไม่ออกนี่หว่า
ครับ
เราก็ซื้อราคาถูกเลย
ใครอยากจะมาประมูลราคาล่ะใช่ไหม
ฟัน ฟันหัวเลยตอนนี้ก็กดราคาแล้วนี้ราคาข้าวมันก็ต่ำลงต่ำลงนะครับ มันทำให้มันเป็นเหตุผลอีกผลหนึ่งว่าทำให้คุณมีความ มันขาดสมดุลไปอะ
ครับ
นะครับเวลาขายได้คุณไม่ขายเพราะคุณอ้างว่าคุณขายรัฐต่อรัฐนะครับแต่เวลานี้ข้าวอืดตามโกดังแต่ละโกดังเยอะมากเยอะจริงๆนะครับคุณก็ระบายไม่ได้ตอนนี้ราคามันก็ถูกแล้วถูกอีกไม่รู้ถูกยังไง นะครับสิ่งนี้เองนะครับซึ่งเขาก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมนะครับต้องมาซ้ำเติมชาวนานะครับทั้งที่มันมีความสำคัญมากนะว่า กับการปิดบัญชีของโครงการจำนำข้าวข้าวเนี่ยคือถ้าหากนะครับถ้ารัฐเปิดนะครับเปิดไอ้ปิดขอโทษทีนะครับปิดบัญชีโครงการนั้นไว้นะครับมูลข้าวข้าวที่อยู่ในโกดังของรัฐเนี่ยนะครับเมื่อคิดจะติดตามราคาตอนนี้นะครับท้องตลาดก็ยิ่งตกต่ำลดหวบหวบลงไปทุกทียิ่งเก็บนานเท่าไหร่ราคามันก็ต่ำลงต่ำลงต่ำลงนะครับแบบนี้รัฐจะมีวิธีอย่างไร
ครับก็วิธีการของรัฐก็คงจะทำได้อย่างที่เห็นทุกวันนี้ครับพอประมูลไปราคาเขาก็ไม่กล้ามา สู้ราคาเพราะรู้อยู่แล้วว่ารัฐต้องการระบายเพราะว่าถ้าตามตัวเลขรัฐจะมีเงินมีข้าวค้างอยู่ในสต็อกประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ล้านตันแต่ถามว่าจริงๆแล้วข้าวมันล่องหนหรือว่าข้าวสต็อกกลวงสต็อกลมเนี่ยอาจจะมากกว่านั้นก็คือข้าวจริงๆแล้วก็สามารถใช้ได้ในการส่งมอบให้กับผู้ซื้อไปเนี่ยก็คงไม่มี ถึงจำนวน สิบเจ็ดถึงสิบแปด ล้านตันเพราะว่าถ้าว่ามีจริงเนี่ยคงเปิดให้หน่วยงานต่างๆเข้าไปตรวจสอบ
ครับ
โดยที่ไม่นะครับปิดบังแบบนี้หรอก
และอีกอย่างเรื่องนี้ครับตรงนี้นะครับแล้วการปิดบังของเขาเนี่ยนะนักวิชาการอย่าง ที ดี ไอ ก็ออกมาหาวิธีทางแก้ไขและแนะแล้วนะครับว่าโครงการนี้มันไปไม่รอดเพราะเหตุผลหนึ่งรัฐเนี่ยไม่มีการทำบัญชีเบิกจ่ายสต็อกรับของและไม่มีการ บ่งบอกว่าตัวเลขในการใช้ว่ากระจายให้ชาวนาเท่าไหร่มันมีมันมีตัวเลขที่เป็นแบบมันพูดเป็นหลักลอยหลักลอยไว้นะครับเพราะว่ารัฐมนตรีวันนั้นที่นักข่าวสัมภาษณ์และเจาะถึงประเด็นถึงขั้นว่าตกลงท่านไม่รู้จริงนะในฐานะที่ท่านเป็นรัฐมนตรีเนี่ยนะครับหรือเป็นรัฐมนตรีช่วยเนี่ย ท่านแถลงข่าวแต่ท่านไม่รู้ข้อมูลแล้วท่านก็ตอบไม่ได้อะ นักข่าวก็พยายามจะ ซักแล้วเพื่อให้ชาวนารู้สึกว่าเฮ้ยให้คนทั้งประเทศรู้สึกว่าเฮ้ยมันคืออะไร
ครับ
แต่ตัวของสื่อเองก็ทำหน้าที่แต่นักวิชาการก็ออกมาเตือนแล้วว่าการที่คุณไม่ทำบัญชีข้าวไม่ทำบัญชี ของโกดังแล้วไม่ทำบัญชีการรับบริจาคของการเงินหมุนเวียนตรงนี้เท่าไหร่แต่เรารู้ในหลักการของเราว่าเขากู้มาประมาณสักเจ็ดแสนล้านบาทเลยนะซึ่งตัวเลขมันเยอะมากจริงๆนะครับมันอีกนิดเดียวมันก็ครบหนึ่งล้านหนึ่งล้านล้านแล้ว
ครับแล้วก็
นะครับและตรงนี้เองมันทำให้มีส่งผลมานะครับว่า ในการที่การมีการขาดทุนทางบัญชีแล้วนะครับอย่างมหาศาลที่เกิดขึ้นแล้วมันจะสะท้อนตลาดในราคาข้าวอีกนะครับว่าที่แท้ราคาข้าวจริงๆเนี่ยในท้องตลาดน่าจะขาดทุนไม่เกินประมาณสักห้าแสนล้านบาทด้วยซ้ำไปนะ
ครับไม่น้อยกว่าอย่างนั้นป่ะฮะขาดทุนไม่น้อยกว่าห้าแสนล้านบาท
เออประมาณนั้น ซึ่งโอ้โหห้าแสนล้านบาท
ครับ
และ มันถึงนะครับว่าปปชเองวันนี้ก็ต้องเร่งทำคดีนะ
ครับ
คุณจะมาบอกว่าเราดิฉันไปขอเลื่อนปปชมาให้สี่สิบห้าวันได้ไหม
ครับ
ทำไมปปชถึงแบบไม่ให้ฉันเลื่อนนะ
ครับ
ในฐานะที่เป็นแบบผู้บริหารประเทศนะคือมันใช้อำนาจข่มขู่นิดๆอ่ะ
ครับ
เหมือนติดปลายอ่ะติดปลายดาบอ่ะ
ครับแล้วไปอ้างนะครับว่าปปชเป็นคู่กรณีซะเองนะครับว่าตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรมแล้วสิ่งที่เขายกข้อต่อสู้ของเขาค่อนข้างประหลาดเขาบอกว่าเรื่องนี้ทำไมไม่มีการตั้งอนุกรรมการไต่สวนปปชเขาก็สวนทันทีเลยครับพูดมาอย่างนี้ได้ไงปปชบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ ปกติการตั้งอนุกรรมการไต่สวนจะตั้งเฉพาะเป็นเรื่องประเด็นเล็กน้อยแล้วก็คนที่ได้รับชี้ข้อกล่าวหาเนี่ยคือจะเป็นข้าราชการระดับล่างลงมาคุณเป็นนำตำแหน่งถึงนายกรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นเอาปปชชุดใหญ่เลยไม่ต้องมาตั้งอนุหรอกเอาชุดชุดใหญ่มาไต่สวนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนี่คือตัวอย่างว่าข้อต่อสู้แปลกประหลาดอย่างนี้ก็มีด้วยตัวแล้วอีกที่สำคัญนะครับ บอกว่าตอนนี้เนี่ย พยานหลักฐานมีจะเป็นจำนวนมากส่งหนังสือไปถามส่วนราชการต่างๆแล้วก็ส่วนราชการก็ไม่ตอบกลับมาทันเวลานะครับปปชเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วคุณมาประเด็นนี้ก็ไม่ถูกต้องหาว่าปปชไม่เป็นธรรมเพราะว่าปปชบอกว่าถ้ามาชี้มูลความผิดแล้วคุณก็ยังสามารถขยายยืดเวลาส่งเอกสารที่คุณบอกว่าส่งไม่ทันได้อีกนะคือความเป็นธรรมของปปชมีให้หล่อนได้เต็มที่เพียงแต่หล่อนเนี่ยตะแบงว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมอยู่เรื่อยๆนั่นเอง
ไม่แล้วคุณมาบอกว่าปปชนี่ครับคุณเดี๋ยวนี้มันมีการอ้างแบบนี้นะเขาบอกว่าเจ้าที่ปปชทั้งหมดนะครับ ไม่ได้ถวายคำกล่าวอะไรนะกล่าว
สัตย์ปฏิญาณ
เออเฮ้ยคุณ ไม่มีอะไรคิดได้มากกว่านี้แล้วเหรอ
ครับ
คือคนเนี่ยนะครับที่เสียสละมาการตรวจสอบแบบนี้ ทั้งเอาคุณถ้าคุณว่าคุณมาอ้างหรือคุณมากำลังพูดตามาดว่าองค์กรอิสระทั้งหลายนะครับภายใต้รัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ได้กล่าวคำสัตย์ปฏิญาณเนี่ยแล้วตัวคุณเองนะครับในฐานะเป็นรัฐมนตรีคุณกล่าวคำปฏิญาณ
ครับ
ต่อหน้าพระพักตร์ด้วยซ้ำไปนะครับคุณยัง
ครับ
เขาเรียกยังไงดีแม่ไม่อยากจะพูดเลย
คือ คือคือไม่ได้ทำจากสิ่งที่ปฏิญาณได้เลย หรือว่าพระราชดำรัสของในหลวงท่านในการให้ไว้เวลาเข้ารับตำแหน่งใหม่ๆ
เออ
ครับ ซึ่งพระราชดำรัสสำคัญสำคัญที่ในหลวงท่านให้ไว้เสมอก็คือเรื่องความซื่อสัตย์สุจริต
ครับ
นะครับ ไม่สามารถทำได้เลย
คือปปชเนี่ยแทบไม่ได้จับเงินในการโครงการอะไรของคุณเลยนะอ่านแต่เอกสารนะครับแต่คุณทั้งจับเงินคุณทั้งบางคนคิดโครงการคุณบางคนเขียนโครงการและสุดท้ายคุณก็ได้เงินไปนะครับ
ครับ
และคุณก็โกงและการที่คุณกล่าวคำปฏิญาณแบบนั้นคุณจะจงรักภักดีต่อประเทศจะไม่โกงกินประเทศวันนี้คุณโกงกินไปเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ
โกงกินโกงกินมากี่โครงการแล้วครับในสมัยอดีตชาติมันก็พงส่งผลให้เห็นแล้วนะครับว่าคุณเนี่ยเป็นรัฐบาลที่ผูกขาดประเทศมา สิบเอ็ด สิบสอง ปีแล้วนะและคุณก็กล่าวคำปฏิญาณทุกครั้งแล้ววันนี้คุณไม่มีอะไรคิดออกแล้วคุณก็ไปปลุกปั่นปลุกระดมนะครับ มวลมหาไอ้นปชของคุณเนี่ยนะครับ
<laughs>
ให้มาบอกว่าเฮ้ยองค์กรภายใต้อิสระแบบนี้นะครับเขาไม่ได้กล่าวคำสัตย์ปฏิญาณ
ครับ
เฮ้ยคุณไม่มีทางออกแล้วนี่วันนี้คุณคุณแบบชกลมแล้วชกไปเรื่อยฮะ
ครับ
คือเขาเรียกไงอะ
แล้วข้อแก้ตัวเนี่ย บอกได้เลยว่าปยอมาก
ปยอไปว่า
คิดเอาเองทางบ้านนะครับ <laughs> คือข้อต่อสู้บอกว่านโยบายจำนำข้าวแม้เสียหาย แต่เป็นนโยบายที่แถลงต่อรัฐสภา เพราะฉะนั้นจะต้องเดินหน้าต่อเต็มสูบต้องมีความรับผิดชอบต่อรัฐสภาแต่ถามว่า
อืม อืม ครับ
นะครับ นโยบายที่คุณแจ้งไป คุณแถลงต่อรัฐสภาด้วยหรือเปล่า ว่าคุณจะโกงอ่ะ ใช่ไหม
คุณถอดแถลงต่อหน้าสภาฝ่ายค้านก็ทำหน้าที่สภาว่าคุณเนี่ยมีโครงการนี้เป็นโครงการที่ทุจริตมากที่สุดและพยายามรู้สึกว่ากำลังนั้นผมจำจำได้คุณหมอวรงค์อภิปรายตัวคุณเองคุณก็เลือกที่จะไม่ตอบเพราะคุณไม่ตอบเลยเพราะคุณถือว่าคุณเป็นประธานและคุณเป็นนายกแต่นายกไม่รู้เรื่องจำนำข้าวถ้าคุณประธาน ภาษา
ครับ
ภาษาอะไร
ครับ
นะครับตรงนี้เองนะครับ ที่ตรงนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นเลยนะครับว่าเขาเป็นความยืดดื้อดึงนะครับและเขาไม่ยอมจริงๆและคำถามต่อมานะครับว่ามีข้าวที่หายไปในโกดังนะครับหลายล้านตันมากนะครับพี่น้องที่เคารพแต่ เขาก็ยังโกงกันหน้าด้านๆนะ ว่าคง โกงกันหน้าด้านๆเลยนะครับเพราะว่านี่นะครับน่าจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับว่าเงินเนี่ยมันหลุดลอยไปแล้วแสนกว่าล้านบาท
ครับ ก็ไม่รู้เท่าไหร่แต่ว่ายังไม่กล้าปิดบัญชีนะครับ มันก็เกิดปัญหาอย่างที่เห็นอยู่กันเนี่ยนะครับ ว่าความโปร่งใสไม่มีเนี่ยมันก็ความจริงไม่บังเกิด แล้วก็จะทำให้ประเทศเสียหายอยู่ต่อไป ซึ่งในส่วนของ สมาคมด้านนะครับของ ที ดี ไอ เหมือนกันในการสัมมนาวันก่อน ไม่ไม่กี่วันมานี้ก็บอกว่าสาเหตุส่วนหนึ่งที่ทำให้ประเทศนี้ประสบปัญหาคอร์รัปชันอย่างสูง เพราะว่าหน่วยงานของรัฐไม่เปิดเผยข้อมูลอย่างเต็มที่ เปิดเผยข้อมูลเพียงร้อยละสามสิบเท่านั้น และเปิดเผยล่าช้าด้วย คือบางครั้งเหมือนกับว่ามีการประมูลจัดซื้อจัดจ้างไปแล้วนะครับ ประกาศข้อมูลเนี่ยใกล้ๆกับวันที่จะนะครับประมูลอย่างนี้เป็นต้นหรือว่าประกาศทีหลังอย่างนี้ก็เลยก็มีนะฮะ
ครับ
เป็นช่องทาง
แล้วการที่คุณไม่เปิดเผยบัญชีแบบนี้นะครับมันทำให้คนไทยทั้งประเทศเนี่ยนะครับก็ยิ่งจับตามองนะครับว่าเฮ้ยทำไมโครงการนี้ทำไมไม่เปิดเผยตัวเลขสักทีว่าไหนๆว่าคุณบอกคุณก็ไม่มีเงินหมุนเวียนในการบริหารในการ จะให้กับชาวนานะครับแต่คุณเองก็ไม่ยอมแบบ เปิดเผยบัญชีให้คนไทย ได้รับทราบจริงว่าโครงการวันนี้คุณใช้เงินไปเท่าไหร่กันแน่คุณขายข้าวได้เท่าไหร่กันแน่คุณขาดทุนเท่าไหร่กันแน่เขาก็ไม่ยอมปิด เขาก็ปิดบัญชี ของโครงการนี้อยู่ดี
ครับ
ซึ่งตรงนี้เองอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำรู้สึกว่าเฮ้ยโหเปิดตัวเลขมากำลังตกแต่งบัญชีกำลังเอาเบิกเงินกองทุนนู้นกองทุนนี้ไปอุดไปอุดเลยรั่วนะครับอุดยังไงก็อุดไม่อยู่นะครับเพราะว่า โครงการนี้มันเป็นโครงการที่ใหญ่ มมหาศาลนะและเป็นการโกงที่มีความรูปแบบที่เนียนที่สุดแล้วโกงแบบมีใบเสร็จไง
ครับโกงหน้าตาเฉย
มันจึง ใช่และตรงนี้เองนะครับจึงทำให้มีรัฐเนี่ยนะครับ ก็ขาย ข้าวในแบบต่ำกว่าท้องตลาดด้วยนะครับและตรงนี้เองทำให้รัฐเนี่ยเสียหายนะครับเสียหายมากนะครับคนที่เสียภาษีไปเนี่ยหรือว่าคนที่ กินข้าวเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมรัฐเนี่ยทำไมแบบไม่มาช่วยเหลือชาวนาและถึงมีการเดินลงขบวนหรือว่าช่วยเหลือชาวนากันอยู่ตอนนี้นะครับ
ครับ ครับ
ถึงว่าช่วยเราไม่ช่วยให้คุณแบบเอาเงินในช่วยให้คนมวลมหาประชาชนเนี่ยเอาแบบมาแลกตั๋ว ไปประทวนนะแต่และเอาเงินที่ได้จากชาวนาเนี่ยนะครับไปเยียวยาบางส่วนในครอบครัวและก็ส่วนหนึ่งก็ตั้งนะครับไปเป็นให้ตั้งทนายไปฟ้องกับรัฐและนายกรัฐมนตรีและคณะและพวกเลยนะครับ
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งทำให้วันนี้นะครับชาวนาเองก็ไม่รู้นะว่าโครงการนี้ใช้จ่ายเท่าไหร่นี่หนึ่งนะครับชาวนาจะได้รับรู้เรื่องจริงๆเมื่อใดนะครับถูกโกงไปเท่าไหร่แล้วนะครับและวันนี้โครงการนี้ก็เป็นโครงการที่ทุจริตมหาศาลมหาการนะครับมหาภาคเลยโกงกันโคตรๆอ่ะ
ครับ ครับผม
นะครับพูดง่ายๆนะครับนี่อาจจะเป็นผลหนึ่งถ้าเปรียบเทียบนะครับเหมือนการฆ่าหมกศพโครงการจำนำข้าวก็ว่าได้เลยนะ
ครับ
ฆ่าหมกศพอะ
ครับ
ฝังลึกๆเลยนะครับปิดฝังทั้งบัญชีฝังทั้งตัวตัวเลขว่าเงินขาดทุนเท่าไหร่ฝังทั้งหมดที่ฝังได้
ฮะ ครับ
และวันที่สามสิบเอ็ดนี้เราจะรู้กันแล้วนะครับว่านายกและคณะจะเป็นยังไง
ครับ
แต่สิ่งที่เขาชี้แจงในที่เขาเขียนใน Facebook นั้นเขาบอกว่าเขาอยากให้ ทุกส่วนทุกกลุ่มได้ มีความผิดเท่ากันนะ
ครับ
ซึ่งไอ้คำพูดแบบนี้เหมือนเหมือนว่าเฮ้ยกูไม่ยอมแล้วฮะ
พยายามลากพรรคพวกมารับผิดด้วยนะครับไม่ยอมผิดคนเดียว
เออ แล้วถ้าเกิดในทางทางภาษากฎหมายเรียกว่าอะไรวะ ซัดทอด
อ๋อครับ
นายกบอกเฮ้ยทำไมคุณได้แล้วทำไมคุณใช้คำว่านายกแล้วคุณก็หากินแต่เราแบบทำไมเราต้องมาปกป้องพวกคุณ
ครับ
วันนี้นะครับผมจะบอกเลยนะครับนายกครับคุณอาจจะถูกหลอกอยู่ก็ได้ นะครับแล้วก็ บางทีเนี่ยนะครับเขาอาจจะสิ่งที่คุณทำอยู่วันนี้คุณต้องรู้เลยครับว่ามวลมหาประชาชนวันนี้ที่ออกมาวันนี้ นะครับเยอะขนาดไหนนะครับและคุณต้องต้องมีความละอายแก่ใจบ้างคุณต้องรับผิดชอบคุณต้อง มีการแถลงยืนยันให้กับ ชาวนานะครับได้รับรู้รับทราบบ้างว่าตอนนี้คุณทำอะไรอยู่ ไม่ใช่คุณเดินสายกินข้าว กิน เฟซบุ๊ก ต้องการขอสันติมันมันหมดเวลาของคุณไปนานแล้วเรื่องนี้นะครับ และอย่างที่กล่าวไปทุกคนรู้ดีกันมาวันนี้นะครับว่าที่ข้อมูลที่เราเปิดเผยวันนี้เป็นข้อมูลที่เรื่อง เป็นการของนักวิชาการนะครับและของ สื่อด้วย
ครับ
ที่เขียนกันมาและท่านมาดูกันนะข้อมูลเหล่านี้นะครับในวันที่สามสิบเอ็ด มีนาเนี่ย
ครับ
ถ้าปปช.ชี้มูลมาสมมุตินะครับ ชี้มาว่าเขามีความผิดจริง ทั้งคณะแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้น
ครับ
พี่น้องนปช.ของคุณก็รู้สึกว่าโอ้นายกไม่รับความเป็นธรรมอีกนะครับ แบบนี้ใช่ไหมที่คุณชอบแบบนี้ใช่ไหมคุณรู้สึกว่าเอ้ยเพราะเขาไม่ได้กล่าวคำปฏิญาณ พวกเรานี่มาจากการเลือกตั้งเรากล่าวคำปฏิญาณ นะครับแล้วก็สิ่งนี้ใช่ไหมที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณไม่พอใจ ไม่มีคนไหนนะครับที่ได้ที่ไม่ยอมรับผิดเมื่อตัวเองทำผิดเพราะนี่แหละคือคุณ ยิ่งลักษณ์ ครับผมวันนี้นะครับ
ครับผม ผมสองคนครับ ปฏิวัติครับ
ชำนาญครับขอขอจะบอกว่า อย่าดึงฟ้าต่ำ อย่าทำหินแตก อย่าแบ่งแยกแผ่นดินครับกราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ
ลำดับต่อไปเลยนะครับอาจารย์ ที่ เจ้าของวลีนะครับผมชอบวลีนี้มากนะครับเงินคอร์รัปชันไม่สามารถเลี้ยงลูกให้เป็นคนดีได้ครับ ลำดับต่อไปเรียนเชิญพบกับอาจารย์สมัยเจริญช่างครับ